ครับเปรี้ยวไปแล้วนะ
ดีค่ะข้างหน้าคื
นี่ก็คือ
เปรี้ยวไปแล้วนะ
อคุณแม่คำใส
ภารกิจ
ต่อ
จะส่งลาเปรี้ยวนะค
สุดท้ายนะครับ
เปรี้ยวจะไปแล้วนะ
ะ
ลาเปรี้ยว
ไปหาแม่ยา
โอ้ย
ก็จะไปหา
ย่าแล้วนะ
อืม
พี่ยาย่าแล้วนะครับ
หัวมันโนเลยไม่รู้ใครตีมัน
ค่ะ เออมันเป็นอะไรก็ไม่รู้แม่เพิ่งเห็นวันนี้ว่าหัวโน
นี่
เออ
แต่ก่อนมันหัวไม่โน
เปรี้ยวหัวโนนิดนึงนะคะพี่ย่าพี่ดูแลมันหน่อยนะมันเพิ่งเห็นวันนี้ค่ะ
เออนี่ จ้าสงสัยเขาตีมันเมื่อวานนี้แม่ไม่อยู่เด้
ค่ะ ค่ะ นี่เปรี้ยวกับแม่กำลัง
เนาะ บ๊ายบายจะไปหาแม่ยาย่าแล้วนะพี่ต่อ
ค่ะ
แล้วก็พี่หนูนาด้วย
เดินทางปลอดภัยนะเปรี้ยว
ค่ะ
เปรี้ยว
ดีใจ
ไปอยู่กับแม่แล้ว
มองกล้องหน่อยดิเปรี้ยว
เปรี้ยว <laughs> นมเปรี้ยวมองกล้องหน่อยนมเปรี้ยวเล่นกับแม่กันทาแป้งให้แล้วนะคะ
เปรี้ยวๆ โอ้โห เปรี้ยว
มีกรงใส่ให้เรียบร้อยเลยครับ
เปรี้ยวแล้วหนูนาอาบน้ำทาแป้งเรียบร้อย
อืม ทาแป้งให้เรียบร้อยป้อนขนมอย่างเดียวไม่ได้ป้อนข้าวค่ะ
จะให้กินขนม
ข้าวกินแต่เมื่อเช้า
จะกินน้ำอยู่บ่เปรี้ยว
เอาแล้วเอาแม่ป้อนน้ำก่อน
กินน้ำเหรอโอ้ย
ภารกิจ
ค่ะ
น้ำก็ขี้ฝุ่นลูก
นำเปรี้ยวคืนสู่อ้อมอกของยาย่าชาแนลนะครับ
ค่
จ้า
ภารกิจนี้นะครับ
ะ
ไปหาแม่ยาย่านะ
อืม
โอ้ยค่ำๆก็ถึงหรอกนะ
ค่ะประมาณกี่ชั่วโมงถึงคะ
ไปเข้ากรงลูก อ่ะบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายนะครับ
ประมาณกี่ชั่วโมงถึงพี่
ไป
หิวข้าวไหมล่ะจะไปกินข้าวก่อนไหม
นะถ้าไม่น่าถึงอ่ะ
ค่ะค่ำไม่น่าถึงใช่ไหมดึกใช่ไหมคะ
ถ้าจะถึงพรุ่งนี้เช้าอ่ะ
ส่งเปรี้ยวส่งเปรี้ยวไปหาแม่ยาย่าแล้วนะคะโอ
โอ้ ถ้านั้นก็เตรี้ยมเรียบร้อยแล้วบอกผ้าห่ม
ยเนาะ เตรียมแล้วค่ะพี่ต่อผ้าห่ม
ไหนเอาใส่แล้วบอกถุงนั่นน่ะ
ผ้าห่มยังไม่ใส่ถุงไปแล้วค่ะถุงของไปแล้ว
ถุงเอาไปแล้วเหรอ
ค่ะ
ด้านหลัง
เอามายัดใส่เลย
ไปไปพี่
ยัดใส่ด้านหลังก็ได้ครับ
ค่ะคุณแม่จะส่งลูกชายไปหาแม่อีกคนนึงนะคะ เปรี้ยวเอ้ยเปรี้ยวไปแล้วลูกเปรี้ยว เปรี้ยวจะไปกับพี่ๆแล้วนะคะพี่ NST นะคะ NASA Transport นะคะ
ยัดเข้าไปเลยเพราะว่าเขามัดแกมัดแล้วไม่เป็นไร
ยัดเข้าไปเลยเนาะ
มันเนี่ย
ค่ะเพิ่นเอาไว้ข้างหน้าบ่แม่ เพิ่นเอาอีเปรี้ยวไว้ข้างหน้าบ่ อ๋อเพิ่นเอาอีเปรี้ยวไว้ทางนี้ โอ้ยเปรี้ยวอยู่ข้างหน้ากับแม่โอ้ได้อยู่แอร์เลยลูก
โอ้ได้อยู่เนี่ย นี่ต้องอยู่ในแอร์เลยนะครับเพราะว่าไม่งั้นเขาจะร้อนนะครับ
อยู่ในแอร์เลยนะพี่ย่าหายห่วงได้นะคะ
ไปแล้วนะ เปรี้ยวไปแล้วนะสวัสดีครับ
bye bye ลูก bye bye ขอบคุณฝากด้วยนะคะ
เปรี้ยว
สวัสดีครับก่อนสวัสดีครับก่อนอู้ร้อนเนาะ
ค่ะแม่เขารักมาก แม่สองคน มันร้อง ก็เลยต้องเอาไปอีหาแม่อีกคนหนึ่ง
ไม่ต้องมองอย่ากระโดดเด้อลูกเด้ออยู่นี่แหละ
bye bye ครับ ลูกครับ
เดี๋ยวเป็นหมาไฮโซไปแล้วครับตอนนี้
จากเปรี้ยว จากมา
คนตีหัวเลยเนี่ย
จะไปอยู่กับ พี่ยาย่าแล้วนะครับ
เออ แม่ก็เป็นห่วงหัวโน
นั่นแหละมันชนมันวิ่งหา
ไป
โอ
เขา
ค่ะ
เคครับพี่เขาก็จะไปแล้วนะครับ
ขอบคุณค่ะพี่ขอบคุณมากนะคะ
เดินทางปลอดภัยนะครับขอบคุณมากนะครับ
ไปทานข้าวได้นะบ้านกกตูมก็มี ที่นี่ก็มีค่ะ
จะออกแล้ว
ที่นี่ก็แค่
บ้านปะสอ
ไม่ใช่ร้านก๋วยเตี๋ยวนะ
ขอบคุณค่ะพี่ ขอบคุณค่ะ
ไปแล้วครับ
ขอบใจมากๆนะคะ
เปรี้ยวไปแล้วครับโอ้ยขนลุก
โอ้ยคิดถึงเปรี้ยวเนาะ
แม่ <laughs> ลูกชายจะไปแล้ว
คิดถึงเปรี้ยววัน
<laughs> เดี๋ยวรอดูตอนต่อไปกับพี่ย่าเนาะ
เนาะ
โบกมือหน่อยโบกมือ
บ๊ายบาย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 เด้อลูกเด้อ
โบกมือให้ล่ะให้ลูกชายหน่อย ค่ะเดินทางปลอดภัยค่ะ
ไปดีเลยเนาะ
ติดตาม
ไอเปรี้ยวเดินทางปลอดภัยนะ เปรี้ยวนะ
สอบถามความรู้สึกของคุณป้าคำใสครับ
เดี๋ยวค่อยถามแก เดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวให้ลูกชายแกไปก่อน
แล้วปลอดภัยนะ
อืม
ใจมากเลย
ใส่ไม่ได้เดินดูรอบๆด้วยความรักความเป็นห่วง
ค่ะ ค่ะขนของอย่างอื่นด้วยนะคะ แต่เปรี้ยวอยู่ในแอร์อยู่แม่ ดีเนาะเขาเอาเปรี้ยวไว้ในแอร์เนาะ
แต่ก็สบายใจอย่างหนึ่งนะครับ เพราะว่า
อืม เปรี้ยวไม่ได้อยู่ด้านหลังรถนะคะ
เที่ยวได้อยู่ด้านหน้า
โอ้ยส่องดูลูกชาย
อยู่ในห้องแอร์ที่แน่
ดูแม่ก็ส่องดูลูกชายค่ะ
แอร์
บ๊ายบาย
ไปหาย่าๆแล้วไม่เป็นไรหรอก
เออดีใจนะแม่เนาะ
เนาะ ดีใจเขาอยากไปไง
ดีใจเนาะ
เออ
เขาร้องไห้อยู่ทั้งคืนเลยเมื่อคืนนี้สงสัย
จอดซื้อน้ำก่อน ค่ะ
ถ้าย่าๆไม่เอากลับก็มันไม่ได้หรอก
ค่ะ
ครับ
เพราะว่ามัน
ดีใจที่ว่าเขาไปหาพี่ญาญ่าเนาะแม่เนาะ
จ้า ดีใจ เราจะไม่ได้กลั่นแกล้งมันเด้
อืมแม่ก็รัก ค่ะ
อืม
บ๊ายบาย
สงสัย
บายค่ะ เปรี้ยวไปแล้ว
ไปแล้ว
ค่ะ แม่หายห่วงเนาะยังไงเปรี้ยวก็ไปหาพี่ยาย่าเนาะ
จ้านั่นแหละ เปรี้ยวไปดีแล้ว
ค่ะ
อยู่เดี๋ยวเขาจะกลั่นแกล้งมันเด้
พี่ย่าเขาก็รักแกะมันอืม
โอเคนะ
ย่ากลับไป
ขอบคุณ
ครับ
แล้วนะ
สำหรับคลิปนี้นะครับขอ
ค่ะ แม่ดีใจ
จ้า
อนุญาตจบเพียง
นะที่เปรี้ยวไปหาแม่
ดีใจ
เท่านี้ก่อนนะครับ
อีกคนนึงนะ
ดีใจ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
คะ
ที่ไปหาแม่ย่าเขา
ติดตาม ให้กับ TP Channel ด้วยนะครับ
น่ะ
ค่ะ
ขอบคุณครับ
อยู่กับแม่ก็กลัวมันไม่ปลอดภัย
ค่ะ ดีแล้วล่ะ เพราะว่าแม่ก็ไปโน่นไปนี่เนาะ
จ้าแล้วก็หนูนาก็ไม่ค่อยมีเวลาเนาะ
ค่ะหนูก็ได้เป็นบางครั้ง
มาตรงนี้ นั่นแหละ นั่นแหละ ดีแล้วล่ะ
ดีแม่พี่ยาย่าเขามีเวลาดูมัน
จ้า
หายห่วงแล้วเนาะแม่เนาะหนูปิดคลิปแค่นี้ก่อนนะคะ
จ้าจ้า จ้าจ้าลูก
ฝากกดไลค์กดติดตาม ช่อง
ฝากย่าๆด้วย
แม่คำใสป้าคำใสกกอกนะคะ พี่ยาย่าชาแนลค่ะ ขอบคุณค่ะ